กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมครูออนกาดกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ผมต้องชื่นชมทางคณะ กรรมาธิการวิสามัญ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา ที่ ได้ตั้งใจที่จะทำเอกสารรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ผมติดตาม คณะกรรมาธิการวิสามัญของท่านมา ค่อนข้างยาวนานพอสมควร นะแล้วก็มี ท่านกอบกุลอาภากร ณ อยุธยาขอเอ่ยนามส่งข่าวให้ผมตลอด ผมได้เห็นท่าน หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลไปบรรยายตามที่ต่างๆ แล้วก็เห็นความตั้งใจของคณะกรรมาธิการ ผมอยากจะชี้ ในส่วนที่ท่านได้เขียนออกมานะครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษา ในหน้าที่ 4 โดยเฉพาะข้อ 1.2.2 ท่านบอกว่าวัตถุประสงค์เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมืองงานที่สำคัญของสถาบัน พระมหากษัตริย์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและฝ่ายนิติบัญญัติ จากข้อนี้ โยงไปถึงข้อ 1.4 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือ 1.4.3 ท่านบอกว่า อยากให้ก่อให้เกิดความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและฝ่ายนิติบัญญัติ ผมพยายามจะโยงแล้วก็เรียงถ้อยคำตรงนี้ของท่านที่เขียนขึ้นมาในวัตถุประสงค์แล้วก็ ผลที่จะได้รับ ท่านประธานครับ ผมมองในฐานะ ความเป็นครู ว่าสิ่งที่จะทำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของเราเนี่ย จะทำได้อย่างไร จะสืบต่อไปอย่างไร ตรงนี้คือโจทย์คือปัญหา ที่เราจะต้องมาช่วยกันคิดแล้วก็ ดำเนินการ ผมคิดว่า สิ่งที่เราจะต้อง ดำเนินการแล้วก็ ทำให้เป็น ลักษณะที่เป็นรูปธรรมให้เห็นชัดเจน พุ่งเป้าไปที่เยาวชนครับ รุ่นเราเนี่ย ในปัจจุบันนี้ ผมคิดว่าเราถูก ซึมซับในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์มาค่อนข้างพอสมควร จากหลายๆท่านที่อภิปราย ดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องดำเนินการแล้วทำคือข้อที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้เห็นถึง ความดีงามของ พระมหากษัตริย์ ที่ได้ปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข ใช้ความกล้าหาญของพระมหากษัตริย์ปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ ตรงนี้แหละท่านประธาน ผมคิดว่า หลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน ในที่ผ่านมาเนี่ยถูกละเลย แต่ตอนนี้ เราเริ่มเล็งเห็นแล้วว่า ชาติของเราจะเป็นชาติได้ ต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ รัฐบาล ตั้งแต่ ยุคของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลของท่านเศรษฐา ปัจจุบันนี้ ก็ให้กลับเอาวิชาประวัติศาสตร์เข้ามาสอน ในโรงเรียน แล้วก็ให้เป็นรูปธรรมเมื่อก่อนนี้จะเอาไปบูรณาการเอาไว้กับสาระต่างๆ แต่ตอนนี้ เอามาเรียนอย่างเป็นทางการเป็นเฉพาะแล้ว อันนี้ก็ขอบคุณไปยังทางรัฐบาล ส่วนประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรนั้นผมคิดว่าผมคงไม่พูดละเพราะว่า ฟังท่านพลตำรวจโทสานิตมหถาวรนะฮะขอเอ่ยนามท่าน ท่านเล่าให้เป็นฉากเป็นฉากเป็นตอน แล้วก็ท่าน จะเด็ดท่านก็พูดให้ฟัง สรุปว่าการปกครองของประเทศไทยเราเนี่ย ที่เริ่มจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงสมัยกรุงสุโขทัย ที่ใช้การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ตอนนั้นสังคมของเรายังเป็นบ้านเมืองที่ไม่ใหญ่โตนัก มีลูกมีเรื่องอะไรพระสงฆ์นิกรมีเรื่องอะไรก็ สามารถจะไปเพชรทูลต่อพระมหากษัตริย์ได้ แต่พอบ้านเมืองขยายใหญ่ขึ้นมีประชากรมากขึ้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และต่อมาบ้านเมือง พัฒนาทันสมัยขึ้น อารยธรรมของ หลายประเทศมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เราก็เปลี่ยนมาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่เราใช้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไล่มาเป็นอย่างนี้ ดังนั้นตรงนี้การจัดการเรียนการสอนจะต้องให้รู้ให้เด็กรู้ถึงความเป็นมา ของประวัติศาสตร์ชาติไทยเหมือนกับวัตถุประสงค์ของท่านที่ผมได้พูดถึง เรื่องที่สองครับ การจัดกิจกรรม ให้กับประชาชนแล้วก็เยาวชน ได้เกิดความตระหนัก ผมใช้ความว่าตระหนักนะครับ ถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกับการปกครอง เมื่อก่อนนะฮะ ท่านประธานสมัยเราตั้งแต่เป็นเด็กเลยท่านประธาน ก่อนภาพยนตร์จะฉายนะ จะมีภาพยนตร์ สารคดีคือพระราชกรณียกิจขึ้นก่อน เราจะดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระบรมวงศานุวงศ์ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจแล้วจึงฉายหนัง พอจบปั๊บ ก็เป็นภาพยนตร์พอจบภาพยนตร์ปั๊บ เป็นเพลงพระสรรเสริญพระบารมีทุกคนจะลุกขึ้น ยืนอย่าง น้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แต่ผมทราบว่าเดี๋ยวนี้ครับผมก็ไม่ได้เคยไปดูภาพยนตร์หรอกครับท่านประธานช่วงนี้แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ในโรงภาพยนตร์เนี่ย มีคนจำนวนมากเลย พอเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย ขึ้น คนไม่ลุกขึ้นยืน นี่คือสังคมที่เราจะต้องทำอย่างไรจะให้เขามาสำนึกหรือตระหนักตรงนี้ หรือกิจกรรมบางกิจกรรมอย่างเช่น วันที่ 23 ตุลาคมวันปิยมหาราช ปรากฏว่าสมัยเราเป็นเด็กหรือเมื่อก่อนเนี่ยครับท่านเราจะต้องไปถวายบังคม วันปิยมหาราช เดี๋ยวนี้กลายเป็นวันปิดเรียนฮะเป็นช่วงปิดเรียน โรงเรียนก็เลยไม่ได้จัดกิจกรรมตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น มันก็ทำให้ไม่ได้รับรู้ถึงเรื่องราวของ วันสำคัญของพระมหากษัตริย์ที่ ได้มี อะไรล่ะพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกร ของพระปิยมหาราช แต่ก็ยังมีหลายหลายสิ่งอย่างเช่นวันพ่อแห่งชาติวันแม่แห่งชาติตรงนี้เราก็ยังจัดอยู่ซึ่งเราจะไม่เหมือนประเทศใดในโลกเลยที่มีวันที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์แล้วเอามาเป็นวันชาติมาเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นวันพ่อวันแม่ แล้วเราก็ปฏิบัติกิจกรรมให้ซึมซับตรงนี้ แล้วเราก็ไม่เหมือนอีกหลายๆประเทศครับท่านประธาน ที่ทุกบ้าน มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ ติดเอาไว้เกือบทุกบ้าน มีร้านค้าขายพระบรมฉายาลักษณ์ได้ ถ้าไปประเทศอื่นไม่มีครับ นี่คือสิ่งที่ความเป็นคนไทยที่ จงรักภักดีแล้วก็ยังยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมคิดว่าประเทศไทยเรา มีบริบท ที่ไม่เหมือนประเทศอื่น ใครจะปกครองแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ผมคิดว่าประเทศไทยมีความเหมาะสมในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ดังนั้น สิ่งที่ ผมคิดว่า จะสามารถ สร้างให้จิตสำนึกหรือความตระหนักของประชาชนได้เราจะต้องให้ประชาชน หรือว่าเยาวชนได้รับรู้ได้เรียนถึงเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์และผูกโยงมาถึงเรื่องของการปกครองและสิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองไปในอนาคตตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ สุดท้ายครับท่านประธาน ประวัติศาสตร์ผ่านมาครับ ใครคิดร้าย คิดทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ออกจากสังคมไทย คนนั้น คนกลุ่มนั้น จะมีอันเป็นไปครับ จะล่มจมล่มสลายในชีวิตสุดท้ายบางคน หาแผ่นดินอยู่ไม่มีครับท่านประธาน ขอบคุณมากครับ